เรากำลังขยาย งานพระพุทธศาสนาขยายแสงสว่างคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปทุกภูมิภาคทั่วโลก เพราะครูผู้ใหญ่ก็ยังขอยืนยันว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีไว้เพื่อทุกคนในโลก ไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธเท่านั้น ชาวที่ยังไม่พุทธ อืม ก็สามารถศึกษาได้เหมือนเราเรียนภาษา อังกฤษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ก็เรียนได้ เดี๋ยวแล้วเราก็เลือกเอาเราจะเอาอันไหนก็แล้วแต่เราละ หรืออากาศที่ทุกคนขาดไปได้ ความรู้ตรงนี้สำคัญตรงนี้เราก็เลยกำลังขยายนี่เห็นไหมจ๊ะ ไปเป็นศาสนาประจำโลกนี่ปัญหามีแล้วก็แก้กันไป นี่ บุญก็สร้างกันไป ธรรมะเราก็นั่ง งานเราก็ทำไปพร้อมๆกันเราจะไปคอยความพร้อมของชีวิต หมดสิทธิ์ ที่จะทำอะไรให้รวยซะก่อนอย่างเงี้ยเห็นไหมจ๊ะให้แข็งแรงให้หายป่วยซะก่อนเงี้ย ให้หล่อก่อนเงี้ยให้สวยก่อนเงี้ย ให้หมดห่วงก่อนเงี้ย เราจะไปคอยชาติไหน ไม่มีความพร้อมมันอยู่ที่เราต่างหาก สมมติว่าตอนเราแข็งแรงเราบอกยังไม่พร้อมเราก็ต้องทำมาหากิน ทำมาค้าขาย เอาไว้คอยตอนแก่ค่อยเข้าวัด พอถึงตอนแก่เรามีทรัพย์จริงอยู่ แต่หมดแรง <laughs> เออ หมดเรี่ยวหมดแรงเลย <laughs> นั่ง ไม่กี่ทีก็ อืม เหมือนเชนไปแล้ว นั่งเหมือนหนูเชนไปแล้วเนี่ย จะยิ่งกว่าหนูเชนหนูเชนนั่งน่ารักเห็นไหมจ๊ะ หลับตาพอลืมตา ยิ้มอ่ะหลับหลับตาต่อ ถ้าเป็นผู้เฒ่านั่งนะหัวโขกพื้นเลยละ และผู้เฒ่าจะมีคำอยู่คำหนึ่งติดปากนะ เวลานั่งก็โอย เวลานอนก็โอย ยืนก็โอยเดินก็โอยโอยรู้สึกจะเป็นคำฮิตติดปากของผู้เฒ่า แล้วมันจะไปพร้อมตอนไหนเออเพราะฉะนั้นความพร้อมอยู่ที่เราทำให้พร้อม นี่นะจ๊ะอ่า